สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะมา สาธิตนะครับ คลิปนี้จะสาธิตเกี่ยวกับการ ทำข้อสอบ นะครับ ทั้งตัว แบบตัวเลือกกับ ตัว บรรยายนะครับ ผ่านทางโปรแกรม Microsoft Team นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยแล้วก็เข้ามาที่ตัว ทีมของเรานะครับ เช่นอันนี้ของผมเป็นวิชานี้นะครับ แล้วก็ จะเห็นแท็บ Assignment นะครับ การใช้งานจะคล้ายๆกับตัว Google Classroom เลยนะครับ แต่ก็ บางฟังก์ชันจะไม่เหมือนกัน ตัว Microsoft Team อาจจะซับซ้อนกว่านะครับ พอเข้ามา Assignment เสร็จนะครับ ก็กดตรงนี้ครับ Create เดี๋ยวจะสอนทำตัว แบบตัวเลือกก่อนนะครับ เป็นตัว Quiz เราก็เลือก Quiz ผมเคยทำไว้แล้วนะครับ อันนี้ก็เราทำใหม่สมมติเราจะทำตัว ข้อสอบใหม่นะครับ เรากด New Form ครับ ให้เรามากดเลือกตรง New Quiz นะครับ ตรงนี้นะครับ เรากด New Quiz ก่อนอื่นเลยเราตั้งชื่อก่อนนะครับ เป็น Quiz 3 แล้วกันนะครับ โอเค description ก็เหมือนเลยครับ ก็คือว่า อาจจะบรรยายว่าสอบวันไหน กี่โมงถึงกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เราแล้วแต่เราเลยเป็น option นะครับ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ โอเค add new ครับ อันนี้คือตามแนะนำคำแนะนำเลยครับ ก็คือเราควรจะให้เขาใส่ชื่อแล้วก็รหัสนักศึกษา ก่อนที่จะเริ่มทำ quiz นะครับ แล้วก็กด add new เป็นตัว text นะครับ แล้ว question แล้วก็เป็น ชื่อ นามสกุล นะครับ แล้วก็ require ครับ แล้วก็ add new เหมือนเดิมครับ เป็น text รหัส นักศึกษา อันนี้กด require แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็โอเค กด add new ต่อไปจะเป็นตัวข้อสอบนะครับ ก็เลยจะต้องเป็น choice Q1 นะครับ เป็นข้อสอบ Q1 อันนี้ผมก็คำตอบ 1 2 นะครับ ตรงนี้ครับจะเป็นตัวเลือกว่า คำตอบไหนถูกนะครับ เราสามารถ ตั้งได้แล้วมันก็จะตรวจให้เราอัตโนมัตินะครับ เช่นอันนี้เป็นข้อ2นะครับ ถูกเราก็กดติ๊กถูกตรงนี้ correct answer นะครับ point เราเลือกได้ว่าเราจะให้ คะแนนแต่ละข้อนะครับ เป็นกี่ point อันนี้ผมให้เป็น 10 คะแนน นะครับ แล้วก็ require นะครับ แล้วก็ add new เหมือนเดิมครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับผมอันนี้ผมแค่2ข้อ Q 2 1 2นะครับข้อ2ถูกเหมือนเดิม นะครับ10คะแนนเหมือนเดิม require เรียบร้อยครับ แล้วเราก็มาดูที่ตรงนี้ครับ กด preview ดูได้ครับว่า ตัวข้อสอบเราหน้าตาเป็นไง ก็มีชื่อรหัสนักศึกษา คำถาม1คำถาม2นะครับ แล้วก็ submit โอเค นะครับ อันนี้ก็จะบอกเราว่าข้อนี้ถูกข้อนี้ถูก เมื่อเราตรวจเสร็จแล้วเราก็ ปิดไปได้ครับ แล้วเรามาที่นี่ใหม่ครับ create quiz แล้วเรามาเลือก quiz ของเราครับ อันนี้กด next ที่เราเพิ่งสร้างนะครับ เรากด next โอเค มันก็จะ add ให้เราครับ แล้วก็จะขึ้นคะแนนว่า คะแนนของเราเท่าไหร่นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นassign to ทีมไหนบ้าง เราสามารถเลือกเป็น ไอตัว multiple team ได้นะครับ ก็คือเป็น หลาย ๆ ทีมได้นะครับ ส่งไปให้หลาย ๆ ทีม assign หลาย ๆ กลุ่มได้ นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น เรื่องนักศึกษาได้ว่าเราจะให้ทั้งคลาสหรือว่าเฉพาะคน นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ ก็ due date นะครับ ก็คือสามารถเลือกได้ว่า ต้องส่งก่อน วันไหน นะครับ แล้วก็ ส่วนตัวนี้ ตัวทีมเนี่ยจะ มี due date แล้วก็ close date นะครับ คือเราสามารถ ให้เด็กส่ง late ได้ นะครับ late ได้ก็คือว่า close date เนี่ยคือปิด ปิดก็คือว่าไม่ปิดก็คือปิดรับไปเลย นะครับ ก็คือเราสามารถเลือกได้ครับว่า จะมีคือให้โอกาสเด็ก ส่ง late ได้ไหมหรือว่าเป็น ต้อง ปิดก็คือ close ไปเลยก็คือว่าไม่ให้มี late ได้ นะครับ แล้วก็สามารถ schedule ในการ assign ได้ว่าเราสามารถเลือกตั้งเวลาที่จะ assign ตัวข้อสอบก็จะเหมือนกับที่ตัว Google Classroom ก็คือว่า เราตั้งเวลา ที่จะแจกข้อสอบ นะครับ ก็คือแจกพร้อมกันใน คลาสเลยนะฮะก็ สามารถ ตั้งเวลาตรงนี้ได้นะครับ หรือว่าเราแบ่งเป็นกลุ่มๆแล้วเราก็ ตั้งเวลาให้แจก พร้อมกันทุกกลุ่มมันก็จะเด้งขึ้นมา ตรงหน้าแจ้งเตือน activity กับเข้าเมลของนักศึกษา นะครับ แล้วก็สามารถ schedule ได้ อย่างเช่นผมตั้ง schedule เป็นตามนี้นะครับ กด done อันนี้ก็จะเป็น schedule นะครับ จะประมาณนี้นะแล้วก็ schedule ได้ อันนี้คือจะเป็น schedule แล้วก็ due date ก็คือ tomorrow นะครับ ตอนประมาณเที่ยงคืนก็ประมาณ 5 ทุ่ม 59นะครับ ครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถกดเข้าไปดูได้ นะฮะ แก้ไขได้คือกดเข้าไปแก้ไข แล้วก็กดอัปเดต นะครับ สมมติว่าถ้าเรา อยากจะ assign เลยผม assign เลยแล้วกันก็กดอันนี้ออกนะครับ แล้วก็ done ก็ assign เลย นะ คอนเซปต์จะคล้ายๆกับของ Google Classroom เลยครับ นะฮะก็คอนเซปต์เดียวกันก็ต้องมี 2 device นะครับ แล้วก็ มี device หนึ่งเอาไว้ทำข้อสอบอีก device หนึ่งไว้ตั้ง ดู นักศึกษาเวลาทำข้อสอบนะครับ อันนี้ขึ้นมาแจ้งเตือนครับคือเด็กจะได้รับการแจ้งเตือนนะฮะว่ามี assignment นะครับ โอเค ในหน้าฟีดหน้าโพสต์ก็จะเห็นครับว่ามี assignment เข้ามานะครับ สำหรับผมก็จะดู ได้ครับในรายละเอียดว่า มี นักศึกษา ส่งมากี่คนแล้วเดี๋ยวดูข้างนอกนะฮะ มี assignment นะครับ เดี๋ยวผมออกมาก่อน assignment นี่ครับ turn in มากี่คน อันนี้ให้ไปกี่คนแล้ว turn in กลับมากี่คนนะครับ แล้วเราก็สามารถดูได้ว่า นักศึกษา ใครทำบ้าง เรียบร้อย to grade นะครับ แล้วก็ ดูต่างๆได้นะครับ เรา open form ดูได้ ว่ายังไม่มีตอบมานะครับ อันนี้ยังไม่มีคนตอบมานะครับ แล้วเราก็สามารถ edit assignment ได้ก็คือว่า edit เดี๋ยวนั้นได้เลยนะครับ เรา assignment ไปแล้วเรา edit คือ assign ไปแล้วเรา edit update ได้นะฮะแล้วก็สามารถเป็น student view ได้ ก็คือว่ามุมมองของนักศึกษาจะเป็นแบบไหนฮะจะเป็นแบบนี้นะครับ นักศึกษาก็จะเห็นเป็น 20 point นะครับ แล้วก็ due tomorrow นะครับเช่น3พอเด็กกดเข้าไป student work ก็จะเป็นแบบนี้ครับข้อสอบนะฮะแล้วเราก็ลองพิมพ์ได้ครับ ก็อันนี้จะเป็นมุมมองของ student นะครับ ก็คือว่า student คือนี่ครับจะส่งได้แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะดู result ได้ คือเด็กก็จะดู result ได้นะครับนี่ point 10นะครับ ก็เด็กสามารถดู result ได้นะครับแล้วก็ back ได้ คือในมุมมองของเด็กก็จะเห็นประมาณนี้ครับโอเคในส่วนของตัวนี้นะครับ แต่อันนี้น่าจะไม่ขึ้นเพราะว่าเป็นผมนะครับ เป็นผมเป็นคนทำก็เลยไม่ขึ้น แต่ถ้าเป็นนักศึกษาน่าจะขึ้น เพราะว่าผมเป็นเจ้าของก็เลยไม่ขึ้นนะครับ ก็คือว่าแล้วก็เราก็สามารถมาดูในรายละเอียดของแต่ละเด็กแต่ละคนตอบอะไรบ้างอะไรยังไงบ้างนะครับคล้ายๆใน Google Sheet นะครับ ก็คือสามารถมาดูตรงนี้ได้ครับเราก็อาจจะ back กลับมา create quiz นะฮะ create new form quiz 3เรากดเข้าไปดู ถ้าเด็กตอบแล้วก็จะมี response 1นะครับ แล้วก็สามารถ open in Excel ได้ก็คือว่าเป็นคล้ายๆเป็นชีต Google Sheet ออกมาที่เหมือนกับทาง Google Classroom นะก็เป็นชีตแล้วก็เป็น report ออกมาว่าเด็กตอบข้ออันนี้คนนี้ชื่อคนนี้ตอบอะไรบ้างอะไรยังไงบ้างนะก็คือว่าสามารถexport ออกมาได้เป็นตัว Google Sheet เป็นตัว Excel ได้เหมือนกันนะครับ ครับ ต่อไปนะฮะในส่วนของตัว เป็นตัวบรรยายนะครับ เป็นข้อสอบบรรยายนะครับแล้วก็เขียนเหมือนกันฮะเดี๋ยวเรามาที่นี่ครับ post create นะครับ เป็นบรรยายจะเป็น assignment นะครับ แล้วก็พิมพ์ตั้งไปครับ instruction เหมือนกันเลยฮะแล้วก็ add resource นะฮะ add resource นี่จะเป็น ตัว ข้อสอบนะครับคำถามที่จะให้บรรยาย นะครับเราสามารถอัปโหลด from device หรือว่า new file เป็น Word document ก็ได้นะครับ เราก็ create new file นะครับแล้วก็เป็น Word document คำบรรยายหนึ่งนะครับ แล้วก็ attach ไปนะฮะ แล้วกดนี่ฮะแล้วเราก็กดที่ตัวนี้นะครับแล้วเราก็พิมพ์ ไปแก้ไขเอกสารนะฮะ แก้ไขในเบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็พิมพ์ ถามไปนะครับ เรียบร้อยแล้วก็กด close ครับคือเราก็พิมพ์คำถามไปให้เด็ก เราก็กด close โอเคเด็กก็จะดูข้อสอบนี้แล้วก็ตอบกลับมานะอันนี้ก็เป็น point ครับ แล้วก็อาจจะบอกว่าโอเคนี่50 point นะ นี่เหมือนกันครับก็ assign ให้กับ ทีมไหนกลุ่มไหนแล้วก็เด็กคนไหนบ้างนะฮะ แล้วก็ due date นะครับก็ตามนี้เลยครับก็ due date กำหนดส่งนะฮะเป็นพรุ่งนี้นะครับ 11 โมงนะฮะที่ไม่ใช่ครับ 5 ทุ่ม 5 ทุ่ม 59นะครับ อันนี้ก็ตั้งเวลาได้ครับว่าเรา ช่วงเวลาไหนที่เราต้องการให้เด็กเขาส่งข้อสอบนะฮะ โอเค แล้วก็ตั้งกลุ่มได้ก็จะคล้ายๆคอนเซ็ปต์คล้ายๆกับตัว Google Classroom นะฮะ อันนี้ผมกด assign เลย โอเค เนี่ยสอบบรรยายนะฮะก็จะเป็น ประมาณนี้ครับก็จะมี อันนี้ก็จะขึ้นเตือนมาให้เวลาเราส่ง ข้อสอบถ้าข้อสอบมันถูกแจกไปแล้วใครๆถูกแจกไปแล้วก็จะขึ้นเตือนเด็กให้เด็กดูรู้ทราบว่าข้อสอบเข้ามาแล้วนะครับ ก็ edit เหมือนได้ครับ edit เหมือนกันได้ก็คือ edit assignment ได้ แล้วก็ ลองดู student view ครับก็จะเป็นแบบนี้คล้ายๆแบบนี้นะครับ student work ก็ จะเป็น อัปโหลดอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็จะเป็นเด็กก็จะเห็นอันนี้นะฮะแล้วก็แก้ไขเอกสาร ก็ส่งมาอาจจะเป็นให้เด็กเด็กอาจจะอัปโหลดมา เป็นไฟล์ของเด็กเองหรือว่าจะ อัปโหลดมา เป็น ตัว ทำข้างนอกหรือว่าจะเป็น Word ออนไลน์อะไรเงี้ยก็แล้วแต่นักศึกษานะครับ จะใช้คล้ายกัน จะประมาณนี้ฮะ ก็จะขึ้น สอบบรรยายนะแค่ concept จะคล้ายๆกันเลย กับทาง Google Classroom นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเกรดขึ้นให้ จะ มีเกรดให้นะครับก็คล้ายๆตัว Classroom เลย นี่ครับที่ขึ้นมาคล้ายๆกันเลยก็คือว่าเป็น มีตัว quiz กับตัวข้อสอบแล้วก็ขึ้นสรุปให้ นะครับ ก็ในส่วนของทีมนะครับก็จะมีประมาณนี้ครับคือ คอนเซปต์จะคล้ายๆกับทาง ตัว Google Classroom นะครับแต่ตัว บางอย่างอาจจะ option บางอย่างอาจจะต่างกันไปบ้างนะฮะก็สามารถเลือกได้ว่าคนไหนถนัดอันไหนนะครับ ผมก็ถ้ายังไงถ้ามีข้อ สงสัยหรือว่า ต้องการทราบรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถติดต่อ มาทางผมได้หรือว่าสอบถามกับทางน้องมีน้องปาล์มได้ครับพวกเรายินดีให้ คำตอบและคำแนะนำนะครับส่วนวันนี้ก็สวัสดีครับ